เลือกกันเองเลือกไขว้เลือก 3 ระดับ สับสนกันไหมกับขั้นตอนการเลือกสวชุดใหม่ หากใครยังเข้าใจไม่แจ่มชัดเกี่ยวกับระบบการเลือกสวของไทย ซึ่งนำมาใช้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโลก BBC ไทยจะอธิบายให้ฟังค่ะ สวชุดใหม่ 200 คนต้องผ่านการเลือกแบบไต่ระดับ 3 ชั้น จากระดับอำเภอสู่จังหวัด และสุดท้ายจบที่ประเทศ เราค่อยๆไล่ดูกระบวนการไปทีละระดับนะคะ ผู้สมัครแต่ละคนจะอยู่ในกลุ่มอาชีพที่ตัวเองเลือกเอาไว้ ซึ่งมีทั้งหมด 20 กลุ่มตามนี้ค่ะ เริ่มต้นที่ระดับอำเภอ รอบแรกผู้สมัครแต่ละคนก็จะเข้าไปในกลุ่มอาชีพ อย่างดิฉันสมมุติสมัครกลุ่มสื่อสารมวลชน ก็ต้องเข้าไปนั่งรวมกับพี่ๆเพื่อนๆ จากกลุ่มสื่อมองหน้าจำเบอร์เพื่อนให้ดีๆ แล้วก็ไปเลือกกันเองในกลุ่ม 1 คนโหวตได้ 2 หมายเลข จะเลือกตัวเองก็ได้ แต่จะโหวตให้ผู้สมัครคนเดียวกัน 2 คะแนนไม่ได้ เพราะจะกลายเป็นบัตรเสีย ในการโหวตเขาให้เขียนเลขอาราบิกลงไปในบัตรลงคะแนน ไม่ได้ใช้การกากบาทนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่ดิฉันต้องบอกว่าจำเบอร์ให้ดีๆ หากใครได้คะแนนสูงสุด 5 อันดับแรกของกลุ่มอาชีพก็จะหลุดเข้าสู่รอบ 2 ค่ะ คราวนี้ก็จะมีการจับสลากแบ่งสายผู้สมัครออกเป็น 4 สาย กขคง โดยแต่ละสายจะมี 3-5 กลุ่มอาชีพ ดิฉันลงสมัครกลุ่มสื่อสารมวลชนใช่ไหมคะ ก็ต้องส่งตัวแทนกลุ่มเข้าไปจับสลากว่าจะอยู่สายไหน ร่วมกับผู้สมัครจากกลุ่มไหน สมมุติได้สายกอยู่กับกลุ่มกฎหมาย กลุ่มการศึกษา กลุ่มอาชีพทำนา และกลุ่มประชาสังคม ในการเลือกรอบ 2 นี้ ดิฉันจะไม่สามารถโหวตให้กับผู้สมัครจากกลุ่มอาชีพตัวเองได้ เพราะจะเป็นการเลือกไขว้ต้องโหวตให้ผู้สมัครกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันกลุ่มละ1โหวตดิฉันก็ต้องเลือกกลุ่มเหล่านี้กลุ่มละคน รวมแล้วได้โหวต4คะแนนค่ะ แต่ทีนี้ผู้สมัครที่จะผ่านจากระดับอำเภอขึ้นสู่ระดับจังหวัดได้ ต้องมีคะแนนเป็น 3 อันดับแรกของกลุ่มค่ะ อย่าเพิ่งเพลียไปกันต่อค่ะ สมมุติดิฉันผ่านเข้ารอบ ดิฉันก็จะหลุดจากระดับอำเภอไปสู่ระดับจังหวัดค่ะ ระดับจังหวัดขั้นตอนก็จะคล้ายๆกันเลยค่ะ รอบแรกผู้สมัครที่ผ่านเข้ารอบมาจากระดับอำเภอ ก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกลุ่มอาชีพตัวเอง อย่างดิฉันก็กลับไปอยู่กลุ่มสื่อ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ มองหน้าจำเบอร์เพื่อนร่วมกลุ่มกันให้ดี แล้วก็ไปเลือกกันเองในกลุ่ม 1 คนโหวตได้ 2 หมายเลขเหมือนเดิม หากใครได้คะแนนสูงสุด 5 คนแรกของกลุ่มอาชีพนี้ ก็จะหลุดเข้าสู่รอบ 2 ขั้นตอนเหมือนเดิมอีกค่ะ จับสลากแบ่งสายผู้สมัครอีกรอบ สมมุติรอบจังหวัดนี้ กลุ่มสื่อของดิฉันได้สายขอ อยู่กับกลุ่มทำนา กลุ่มสาธารณสุข กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านวิทยาศาสตร์ และกลุ่มอาชีพอิสระ ดิฉันก็ต้องเลือกไขว้กลุ่มโหวตให้กับผู้สมัครกลุ่มเหล่านี้กลุ่มละ1โหวตรวมแล้วได้4คะแนน คราวนี้ผู้สมัครที่จะผ่านจากระดับจังหวัดขึ้นสู่ระดับประเทศ ต้องมีคะแนนเป็น2อันดับแรกของกลุ่ม ใกล้ความจริงแล้ว จริงใช่ไหมสมมุติดิฉันป๊อปมากมากเพื่อนมากมากก็จะหลุดจากระดับจังหวัดขึ้นสู่ระดับประเทศได้ คราวนี้ก็กลับไปเข้ากลุ่มอาชีพสื่อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือต้องไปดูหน้าจำเบอร์ของเพื่อนๆกลุ่มสื่อที่ชนะมาจากจังหวัดต่างๆ แต่งานมันจะเข้าตรงที่ต้องจำถึง 10 หมายเลขเลยล่ะค่ะ เพราะรอบนี้ 1 คนโหวตได้ 10 หมายเลข หากใครได้คะแนน 40 อันดับแรกของแต่ละกลุ่ม ก็จะหลุดเข้ารอบชิงชนะเลิศทำเหมือนเดิมอีก จับสลากแบ่งสายผู้สมัครอีกรอบ ดิฉันก็ไปโหวตให้เพื่อนร่วมสายที่มาจากกลุ่มอื่น กลุ่มละ 5 โหวต รวมแล้วสูงสุดได้ 20 โหวต สุดท้ายถ้าใครได้คะแนน 10 อันดับแรกของกลุ่มอาชีพ ก็จะได้เป็นสวตัวจริงค่ะ ส่วนอันดับที่ 11 ถึง 15 ก็เป็นรายชื่อสำรองของแต่ละกลุ่มไป คือแต่ละกลุ่มก็จะมีตัวสำรอง 5 คนนั่นเอง ซับซ้อนใช่ไหมคะ กับระบบเลือกสวของไทย หากใครลงสมัครรอบนี้จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์ประวัติศาสตร์เลยนะคะ เพราะใช้เป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ถ้าคุณดูวิดีโอนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอเกี่ยวกับการเลือกสวได้ทาง YouTube ของ BBC ไทย และสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจอื่นๆ ได้ทั้งทางเว็บไซต์ Facebook และ Instagram ของ BBC ไทยค่ะ